เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ กลุ่มบริษัทกราฟ ธนาคาร CIMB ไทย มหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่
สวัสดีครับคุณแพนครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่ากลุ่มหุ้นสื่อสารเนี่ยจะกดดันตลาดพอสมควรเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้เราทราบมหากาพย์ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ผู้ชนะไปแล้วมีโอกาสเด้งขึ้นมาได้ไหมครับกลุ่มนี้
วันนี้ต้องมาจับตานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่ได้รับนะคะใบอนุญาตนะคะ
ครับ
ก็คือประมูลไม่ได้นั่นเองค่ะ มีโอกาสลุ้นที่จะ rebound นะคะสำหรับหุ้นไม่ว่าจะเป็น DTAC หรือว่าทางด้านของ Jasmine นะคะ ส่วนทางด้านของผู้ที่ชนะการประมูล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Advance นะคะ หรือแม้กระทั่ง True ตรงนี้เองเนี่ยต้องมาประเมินนะคะว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นนั้นจะไปมีผลต่อทิศทางกำไรในอนาคตอย่างไรกันบ้างเพราะว่าใบอนุญาตนี้เนี่ยนะคะมีอายุประมาณ 18 ปีตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยในแต่ละปีก็จะมีต้นทุนประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้เรื่องราวของการบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการสร้างรายได้ในอนาคตนั้นอาจจะต้องทำงานหนักกันสักนิดหนึ่ง ส่วนใครค่ะที่มองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนนะคะในทิศทางของตลาดหุ้น จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ บรรยากาศการซื้อขายนะคะในทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มมีความกังวลมากยิ่งขึ้นค่ะหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของประธานของเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะนายเจมส์บูลาสนั้นออกมาระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างแข็งแกร่งในขณะเดียวกันพอส่งสะท้อนออกมาแบบนี้แน่นอนว่าตลาดหุ้นต่างๆนั้นเริ่มเกิดความวิตกกังวลพ่วงไปกับตัวเลขของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ตอนนี้ลงมายืนอยู่ที่ระดับประมาณ 41 เหรียญต้นๆเนี่ยนะคะทำให้มีความกังวลกันเกี่ยวกับเรื่องของอุปทานที่ล้นตลาดซึ่งเป็นปัจจัยที่ถ่วงทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานของหลายๆตลาดนั้นปรับตัวร่วงลงไปค่ะเช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้นะคะที่มีทิศทางของการปรับตัวร่วงลงมาตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะก็อาจจะมองย้อนกลับไปกันได้นะคะเพราะว่าในช่วงของกลางสัปดาห์นั้นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนั้นก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะอย่างทางด้านของ Apple นะคะความน่าสนใจนั้นเป็นเช่นไรค่ะไปพูดคุยกันจากทางด้านของคุณประวิทย์เตชะมหาลาภค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะจาก Asia Plus Group Holding สวัสดีค่ะคุณประวิทย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้น Apple นั้นร่วงลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ ก็จากการที่หุ้น Apple เนี่ยเขาไปถ่วงดัชนีดาวโจนส์นะครับ ให้ ดัชนีเนี่ยร่วงลงมาในแดนลบเมื่อวันพุธนะฮะของเมืองไทยนะครับสาเหตุหลักๆก็คือ
ค่ะ
เขามีการรายงานตัวเลขออกมาโดย Credit Suisse เนี่ยรายงานออกมาว่า Apple เขาได้ไปลดคำสั่งซื้ออุปกรณ์ในการผลิต iPhone เนี่ยลงไป 10% นะครับราคาหุ้นก็ลงไปราว 3% นะครับ จากการที่ Apple เนี่ยน่าจะมีความอ่อนแอในการ มีออเดอร์การสั่งซื้อ iPhone 6s ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ทำให้เชื่อว่ายอดการผลิตของ iPhone นะครับที่จะหมดในไตรมาสธันวาคมเนี่ยน่าจะอยู่ต่ำกว่า 80 ล้านเครื่อง ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ในไตรมาสแรกของปีหน้าก็น่าจะลดลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
55-60 ล้านเครื่อง โดยที่ยอดรวมปีหน้าที่เคยคาดไว้ที่ 242 ล้านเครื่องเนี่ยเหลือแค่ 222 ล้านเครื่องก็คิดเป็นว่าถดถอยลงประมาณ 6% year on year นะครับ ทั้งนี้เนี่ย หุ้น Apple เองก็ร่วงลงมารวมถึงหุ้นกลุ่มไฮเทคต่างๆ แล้วก็หุ้นที่เป็นคู่แข่งแล้วก็vendor ต่างๆนะครับร่วงลงมากันระนาวเลยเมื่อคืนวันพุธ
ค่ะและแนวโน้มถัดไปนะคะเรามองทิศทางของหุ้นตัวนี้อย่างไรบ้างนะคะ
คือมองว่าไอ้สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่สัญญาณระยะสั้นคงไม่ใช่ระยะยาวนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในแง่จิตวิทยาเนี่ยคนน่าจะรอ iPhone 7 มากกว่านะครับ เพราะว่า iPhone S เนี่ยคนก็คงชินแล้วว่าพอมี
อืม
3 ก็มี 3S พอมี 4 ก็มี 4S มี 5 ก็ 5S 6 ก็ 6S ปีหน้าก็ iPhone 7 ก็มาคนอาจจะชะลอการซื้อนะครับรวมถึง
ค่ะ
Apple เองเขาก็มีแผน brand loyalty ประมาณว่าจ่ายเป็น monthly installment 36 เหรียญในการซื้อ 64 จิกของตัว iPhone 6s แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ iPhone รุ่นใหม่ตลอด เป็นการเพิ่ม brand loyalty อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขของ Apple นะครับ รวมถึงดูจากตัวเลขต่างๆ Apple เองก็เติบโตมาได้ดีในแง่ของยอดขายแล้วก็กำไรนะครับ ปีที่แล้วโทษนะ quarter ที่เพิ่งประกาศงบไปก็มีกำไรโตขึ้น 35% นะครับ ยอดขายเองก็โตขึ้นนะครับ รวมถึงเขาก็วิจารณ์กันว่าตั้งแต่มี Apple iPhone ออกมาในโลกนี้เนี่ยกำไรของบริษัท Apple เนี่ยโตขึ้นมา 41 เท่าเลย
ค่ะ
เมื่อเทียบกับ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็ในจีนเองก็ยังมียอดออเดอร์ที่ดีอยู่นะครับ ยอดขายในจีนที่ประกาศงบออกมาล่าสุดเนี่ยก็โตขึ้นถึง 99% year on year เพราะฉะนั้นยังไงก็มองว่าหุ้น Apple เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่น่าลงทุนอยู่นะครับ PE ก็ถูกนะอยู่ที่ประมาณ 11 เท่า ซึ่งถือว่าต่ำกว่าหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ในระยะยาวนี่ยังเป็นหุ้นที่ลงทุนได้นะฮะ ไม่น่าไปกังวลกับสัญญาณสั้นๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าตัว iPhone เนี่ยนะคะเป็นโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะคะแล้วก็อยากครอบครองกันส่วนใครค่ะที่มองบรรยากาศการลงทุนนะคะในทิศทางของการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนบ้านเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีการส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก่อนหน้านี้เคยตอบรับแข็งค่าขึ้นไปล่าสุดเริ่มมีทิศทางของเงินทุนไหลออกจากเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเริ่มมีการอ่อนค่าซึ่งก็ส่งผลทำให้เงินสกุลอื่นๆในทิศทางของเอเชียค่ะเริ่มมีทิศทางของการแข็งค่าอย่างบ้านเรานะคะวันนี้กรอบการซื้อขายณวินาทีปัจจุบันกรอบนั้นก็จะเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ 35 บาท 78 สตางค์ถึง 93 สตางค์กรอบกว้างพอสมควรเลยทีเดียวส่วนใครค่ะที่มองในทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้รอลุ้นนะคะหุ้นกลุ่มสื่อสารตัวที่ไม่ได้ประมูลเนี่ยนะคะก็คือประมูลไม่ได้นั่นเองอ่ะจะมีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะส่วนหุ้นที่ได้ไปทางด้านของ True กับ Advance นั้นอาจจะต้องซึมซับในเรื่องของบรรยากาศการดูซิว่าทิศทางของต้นทุนนั้นจะไปชดเชยหรือว่าสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนใครที่มองว่า กรณีดังกล่าวนั้นจะส่งผลอย่างไรกันบ้างนะคะต่อหุ้นที่อาจจะได้รับอานิสงส์นั่นก็คือหุ้นในกลุ่มของสถาบันการเงินที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นผู้ปล่อยกู้นะคะขึ้นมาคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจด้วยเพราะว่าวันที่30 พฤศจิกายนนี้นะคะจะมีการคำนวณดัชนีนะคะ MSCI Standard Index ค่ะซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัว MSCI Small Cap Index นะคะที่จะนำเอาหุ้นในการเข้าคำนวณหรือว่าตัวที่จะเอาออกเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะติดตามมาฝากกัน ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามค่ะเรื่องราวของการทำงานนะคะเรื่องของมหกรรมการเงิน Money Expo ที่เชียงใหม่นะคะมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ค่ะ จะมีการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ขึ้นค่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะ วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ปีนี้ค่ะความน่าสนใจจะมีไฮไลท์เด่นหรือว่าโปรโมชั่นเด่นอะไรกันบ้างนะคะ มาตรวจสอบกันค่ะกับทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์รองประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่ 9 ที่ผ่านมาบรรยากาศการจัดงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆทั้ง 9 ครั้งที่จัดมานะคะก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยโดยเฉพาะครั้งที่แล้วนะคะมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่
ค่ะ
9 นะคะเราสามารถสร้างยอดธุรกรรมไปได้ถึง 13,000 ล้านบาทเลยทีเดียวก็ปีนี้ก็คิดว่าคงจะไม่น้อยกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนค่ะแล้วยังเป็นการปิดท้ายส่งท้ายในธีมของ Beautiful ASEAN ด้วยนะคะก็มั่นใจได้เลยว่าเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับพี่น้องชาวภาคเหนือแน่นอนค่ะ
ในส่วนของการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินกู้หรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ครบวงจรแล้วค่ะ มามองในด้านของการลงทุนบ้าง ในส่วนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ในส่วนของด้านของการลงทุนนะคะผู้ที่อยากลงทุนนะเพื่อให้เงินงอกเงยนะคะก็
ค่ะ
สามารถแวะไปที่บูธของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะคะมีทั้งบล.และบลจ.นะคะที่จะมาให้คำปรึกษาการลงทุนนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของหุ้นอนุพันธ์ทองและกองทุนรวมนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถรับเมนูหุ้นเด่นแล้วก็ฟังสัมมนาฟรีเรื่องนักธุรกิจหุ้นวางแผนลงทุนตามหาหุ้นตัวแรกได้ที่บูธของตลาดหลักทรัพย์อีกด้วยค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วนะหลาย ๆ คนบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะไปงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ค่ะ เราสามารถตรวจสอบช่องทางหรือว่าติดตามข้อมูลได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo นะคะสามารถดูได้นะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะคะ www.moneyexpo.net นะคะหรือจะเป็นทาง Facebook ของเราค่ะ Facebook Money Expo นะคะและหรือจะเป็นทางแอปพลิเคชันนะคะซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะคะที่แอปพลิเคชัน Money Expo Plus ค่ะ
ค่ะ งั้นอยากจะให้คุณภาคณีย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าการจัดงานจะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เอกสารสำคัญที่ควรเตรียมไปบ้างควรจะมีอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่ 10 นะคะวันที่ 13-15 พฤศจิกายนนี้นะคะ จัดเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ โดยวันแรกเปิดให้เข้าชมเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ ณ อาคารเชียงใหม่ฮอลล์ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ก็สามารถมาร่วมงานกันได้นะคะ โดยอยากให้นำเอกสารสำคัญมาด้วยนะคะ 3 อย่างไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าถ้ามาเจอโปรโมชั่นดีๆเนี่ยมีแค่ในงาน 3 วันนี้เท่านั้น ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปนะคะ เอกสารสำคัญทั้ง 3 อย่างนะคะ ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็เอกสารรับรองเงินเดือนหรือเอกสารที่เทียบเท่าค่ะ มาร่วมงานกันค่ะ มีทั้งความบันเทิงและความรู้ภายในงานแน่นอนค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่ามางานเดียวครบวงจรเลยนะคะ 13 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็มาเจอกันได้กับงานมหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ที่รออยู่ จะมีให้คุณที่เดียวที่ Money Expo
นอกเหนือจากนี้นะคะในวันเสาร์ค่ะช่วงเวลาบ่ายนะคะสักประมาณ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะจะมีงานสัมมนาที่ใช้ชื่อว่าสแกนหุ้นดีเด่นดังนะคะได้รับ โอกาสที่ดีนะคะจากวิทยากรค่ะทั้งจากทางด้านของ RHB นะคะรวมไปถึงทางด้านของผู้ที่สนใจเนี่ยนะคะจากไอราก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมดูหาปัจจัยพื้นฐานนะคะดูเทคนิคการลงทุนนะคะว่าจะมีการเลือกหุ้นเด่นได้อย่างไรกันบ้างตอนนี้เนี่ยถือว่าสำรองที่นั่งเนี่ยอาจจะไม่ต้องแล้วนะคะแต่ว่า walk in เข้าไปหน้างานได้เลยค่ะไปสอบถามกันนะคะในภาคบ่ายของวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะก็ฝากเอาไว้ทำกันบ้านเอาไว้ในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยนั้นอาจจะยังอยู่ในภาวะของการซึมๆตัวลงมาค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณแพนไปด้วยหรือเปล่าครับ
ไปค่ะเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วค่ะหลังจากรายการนี้ค่ะ
อ๋อ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ